ดีน้องๆทุกคนครับผมโอเควันนี้เดี๋ยวจะพามาลุยเรื่องโจทย์กันนิดนึงเนาะอันนี้เป็นข้อสอบตำรวจปี60ครับผม ตำรวจ ปี60สำหรับน้องๆที่สอบเตรียมทหารเนาะพามาแนะนำโจทย์ครับผมจริงๆข้อแบบนี้ครับใครทำเป็นก็เร็วมากใครทำไม่เป็นก็ยาวไปครับผมอ่านโจทย์ A เป็นแบบนี้ B เป็นแบบนี้เป็นจุดปลายของเส้นผ่านศูนย์กลางวงกลมพี่ก็วาดเส้นผ่านศูนย์กลางวงกลมเลยปุ๊บวงกลมแบบนี้ เส้นผ่านศูนย์กลางวงกลมวาดไปปุ๊บ แบบนี้ ลากไปเนาะ โอเค สมมุติว่าตรง <laughs> โอเคจุดป้ายจุดป้าย เราก็บอกว่าให้ A ไปตรงนี้ก็ได้ครับ1แล้วก็ลบรูท5 B เป็น5แล้วก็รูท5แบบนี้ โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นคำถามแรกคือจุดศูนย์กลางคืออะไรเท่าไหร่ จุดศูนย์กลางก็คือจุดแบ่งครึ่งถูกป่ะเพราะว่าตรงนี้ก็คือ r ตรงนี้ก็คือ r แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งครับจะบวกการหาร2 5บวก1ก็คือ6 6หาร2ก็คือ3แสดงว่าได้ x เป็น3ครับ y ลบรูท5ตัวนี้เป็นรูท5บวกการหาร2ก็คือ0แสดงว่าได้จุดศูนย์กลางแล้วคือ3 0โอเค c เป็นจุด0 y แล้วก็บอกว่าจุดไปเหอะสักจุดหนึ่ง c เป็นจุด0 y โอเคป่ะ แล้วผลคูณความชัน A B B C A C มีค่าเท่าไหร่ เราก็ลากครับ ปึ้ง แบบนี้ ลากแบบนี้ปึ๊บ ทีนี้ครับถ้าคนไม่รู้เนี่ยเขาก็จะไปหาอะไรก่อนเขาก็จะไปหาไอ้ตรงนี้ มาว่า y เนี่ยคือเท่าไหร่ถูกป่ะเพราะจากจุดตรงนี้ครับลากไปมันคือรัศมีถูกป่ะรัศมีคนก็จะไปหาความยาวตรงนี้มาแล้วตัวนี้เท่ากันแก้หา y ออกมาบอกว่าแล้วเมื่อไหร่จะเสร็จ ถูกป่ะแต่ถ้าเป็นทริคที่พี่ทำก็คือตรงนี้ครับตรงนี้มันคือมุมภายในครึ่งวงกลมมันจะต้องตั้งฉากอยู่แล้ว พอตั้งฉากอยู่แล้วครับเราก็จะได้ MAC คูณด้วย MBC เนี่ยก็คือไอ้2ตรงเนี้ย ตั้งฉากกันความชันเนี่ยมันคูณกันมันต้องได้-1อยู่แล้ว โอเคป่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราหาอีกอันนึงก็คือนี่ครับ MAB เท่ากับเท่าไหร่ สูตรความชันคือเดลต้า y หารด้วยเดลต้า x โอเคเดลต้า y ก็จับลบกันครับรูท5ลบกับลบรูท5ลบลบเป็นบวกก็จะได้เป็น2รูท5เดลต้า x ครับก็คือ5แล้วก็ลบกับ1ก็คือ4ถูกป่ะ ตัดปุ๊บก็จะได้รูท5ส่วน2เขาหาความชันของไอ้3ตัวนี้จับคูณกันทั้งหมดเลย คูณกันทั้งหมดเลย ปึ๊บ คูณกันทั้งหมดเลยพี่ก็จะเอารูท5ส่วน2ครับแล้วก็ไปคูณกับไอ้ตัวนี้ที่เราหามาแล้วได้-1ถูกป่ะ คูณปุ๊บมันก็จะได้ลบ root 5แล้วก็ส่วน2ได้เลยก็จบก็ตอบแบบนี้ได้เลยครับ อ่ะเรียบร้อยลบ root 5ส่วน2ก็ตอบข้อ3ครับผมโอเคประมาณนี้เลยข้อสอบตำรวจต้องไวเนาะถ้าทำแล้วช้าก็บอกว่ามันไม่ทันมันไม่ทันการแล้วมันก็ไม่ทันกินเนาะจริงๆมีข้อสอบอีกเพียบเลยเนาะก็ อันนี้เอาไว้สอนน้องๆที่อยู่ในคอร์สแล้วก็น้องที่เรียนออนไลน์ครับผมสำหรับใครที่สนใจไอสอบเตรียมทหารแล้วอยากจะเอาจริงอ่ะแนะนำคอร์สนี้เนาะ แนะนำคอร์สนี้เลยก็ บอกเลยว่าปูตั้งแต่พื้นฐานจนถึงตะลุยโจทย์แบบ advance เนาะใครสนใจก็ inbox เข้ามาครับผมวันนี้มาทักทายกันแค่นี้วันนี้ประมาณนี้สวัสดีครับ